สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมาขอแนะนำร้านสักแห่งใหม่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่เขาขึ้นชื่อว่ามีช่างสัก ที่พูดถึงได้ว่าหล่อที่สุดในพิษณุโลกก็ว่าได้แล้วครับท่านผู้ชม
อยากเจ็บก็โทรมาครับ
เราจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักร้านสักของช่างโน้ตครับอยู่ที่บึงพระนะฮะ คนผ่านไปผ่านมาเขาก็จะพอเห็นนะฮะว่าทางเส้นทางนี้จะไปทางวิไลบึงพระนะครับท่านผู้ชม
รามิกนั่งหน่อย
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูช่างโน้ตสักนะครับว่าเขามีฝีไม้ลายมือยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมไปดีกว่าครับ
อยากเจ็บก็โทรมาครับ
ในใจคิดว่าขอสักดูทีหนึ่งทีหนึ่งแต่ไม่รู้ร้านไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรเลยอะครับเข้า Facebook Huttori Huttori Aekkarat Huttori หาไอ้อะไรนี่เลยครับก็เลยลองติดต่อเขาดู ทั้งทาง Facebook Twitter MSN มื
อ๋อ
อถือ SMS อะไรจิบาจดหมายผมก็ยังส่งมาหาเขานะครับกว่าเขาจะตอบกลับที่หาไอ้รับไม่ได้ช่างผมไม่ชอบลายนี้นะต้องการแบบไหนเขาบอกว่าผมก็บอกว่าเอาแบบพวกซามูไรครับซามูไร
อ๋อครับ อืม
เท่ๆหน่อย ดูจากร้านแล้วโอเคเลยครับ สภาพก็โอเคครับสวยดีชอบแล้วแต่คนนะ
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. From the living color to movies.
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ช่างโน้ตเขาบอกนะฮะถ้าใครอยากเก็บตัวก็โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ตรงนี้นี่เอง นะฮะแล้วใครอยู่ในบริเวณของบึงพระหรือในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเห็นคลิปนี้นะครับก็ติดต่อช่างโน้ตได้เลยนะครับราคากันเองครับฝีมือช่างเยี่ยมจริง
Sometimes we be loving too much.